สวัสดีครับพี่น้อง มาพบกับบ่าวตั้มอีกคือเก่าครับ มื้อนี้บ่าวตั้มสิพามากินอ่อมกบครับ บ่าวตั้มได้กบมาจากหนองคายครับผม เอามาอ่อมครับ กบแช่เย็นครับผม ยับน้ำแข็งมาครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆกับบ่าวตั้มนะครับ ข้าวแลงเพิ่นนี่กินมาเด้อ มาเด้อครับ บ่าวตั้มกินข้าวเจ้าครับ เฮ็ดข้นๆเลยครับ ใส่ข้าวคั่ว เฮ็ดแบบบ่ได้น้ำเจียงเลิงเลยครับ แต่เป็นน้ำข้นๆเลย มาครับพี่น้อง แซ่บครับ มาเด้อ มาเด้อ เด้อ กินข้าวครับ เฮ็ดกะสูตรอีสานบ้านเฮาเนี่ยครับ อ่อมสูตรสารคามครับ กบน้อยครับ กบนา เสียดายมีลูกโดดเนาะ แซ่บหลายครับ แซ่บหลาย มาตำมาสิผัดดูครับ ผัดแหลกๆครับ ผัดกินให้แซ่บ สั่งมาครับ ยอดแล้วครับ พี่น้องเอ้ย แซ่บบักอย่างคักเลยครับ เหมือนนะครับ บ่าวตั้มขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม กดไลค์กดแชร์กับบ่าวตั้มเขยหนองคายช่องน้อยๆ ช่องนี้ครับ บ่าวตั้มขอกราบขอบคุณหลายๆ ด้วยครับ บ่าวตั้มเป็นน้องใหม่ของยูทูบครับ ก็ค่อยสร้างไปครับผม มีเวลาก็มาลงไว้ครับผม บ่าวตั้มขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ